ครับตอนนี้ก็มีเกิดเหตุนะครับ รถอุบัติเหตุนะครับทะเบียน กไก่ต่อเต่า เจ็ดหนึ่งสี่แปดสุรินทร์ครับคุณผู้ชม ครับอยู่ถนน นะครับจอมพระท่าตูมครับ ก็ดูสภาพนะครับ ครับข้างใน โอ้ โอ้น่าจะชนสายไฟด้วยนะครับ
ไฟฉายมาเลยนะครับ เรื่องไฟฉายมาเลย
เหตุเกิดนานยังครับพี่นี่ครับ
นะครับ
ประมาณชั่วโมงครับหรือว่าเพิ่งเพิ่งเกิดครับ
เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่ครับ ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยครับ
โอ้ครับผม มีผู้บาดเจ็บมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ฝั่งนู้นกระบะก็ไม่เป็นไร
เราไม่ประสงค์
อ๋อสบายเอาไม่เป็นไรเนาะครับ อ๋อรถเก๋งมาสด้านะครับ มีถุงลมนิรภัยทำงานเนาะครับ นะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับ
บ้านหนองยาง
บ้านหนองยางเหรอครับอ๋อครับ
ครับหนองยางตำบลเมืองเกต
ห่างจากท่าตูมประมาณกี่โลครับ
ประมาณ เจ็ดแปดโลครับ
อ๋อครับผมห่างจากท่าตูมประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับคุณผู้ชม กู้ชีพกู้ภัยครับเทศบาลเมืองแก่ครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรถกระบะนะครับแต่ก็ไม่ไม่มีผู้บาดเจ็บ ไปดู สภาพเป็นยังไงบ้าง ก็มีร่องรอยนะครับ ร่องรอยเลย เป็นรถ Mazda สองนะครับ ก็ดีนะครับมี ผู้ขับขี่ปลอดภัยแต่ว่าสายเนี่ยน่าจะเป็นสายสายไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
สายไฟฟ้า
สายไฟฟ้าเนาะ มีขาดด้วยเปล่าครับพี่น่าจะไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดเนาะแต่หลุดเนาะ แต่หลุดลง ครับ
ไปหมดเลยข้างหน้า
ไปหมดเลยเนาะสภาพข้างหน้านะครับถุงลมนิรภัยก็ ทำงานครับ เครื่องข้างด้านหน้า ยุบเข้าไป นะครับ ถุงลมนิรภัยก็ทำงานนะครับทำงาน ทำงานทั้งสองสองที่เนาะ
ทำงานทั้งสองทั้งซ้ายและขวา
ครับ ถือว่าก็ safe นะครับ safe เห็นว่าคนคนขับไม่ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อ
ผมลมช่วย
อ๋อครับ เหตุเกิดประมาณกี่โมงครับพี่เนี่ย
เหตุเกิด เพิ่งจะเกิดมันก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อครับผม <coughs> แล้วกระบะฝั่งนั้นทำทำไมอยู่ฝั่งนั้นครับหรือว่าข้ามเลน
ข้ามเลนข้ามเลน
อืมครับพาไปดูข้างหน้าได้ไหมครับ อุ้ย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 โอ้ยเนี่ยครับสายไฟ อืมครับผม โอ้ โอ้ครับ สภาพทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชม อ๋อสภาพทางด้านหน้าอ๋อ
โอ้กระโปรง
อ๋อ ถือว่าซุ้มล้อข้างนั้นอาจจะได้ซ่อม หม้อนงหม้อน้ำนิดหนึ่งดึงนิดหนึ่ง น่าจะได้ดึงสักนิดหนึ่งนะครับ กระจกก็เปลี่ยนน่าจะได้เปลี่ยนครับ อืม ครับคุณผู้ชมก็เตือนภัยกันนะครับอุบัติเหตุนะครับ เกิดได้นะครับก็
ยิ่งถนนกว้างยิ่งพากันขับเร็ว
เนาะถนนกว้างยิ่งขับเร็วกันนะครับ อันนี้เหตุเกิดณหมู่บ้านอะไรครับชื่อบ้านอะไรครับอันนี้
บ้านหนองยาง หนองยาง
บ้านหนองยาง
หนองยาง
ท่าตูมนะครับ
ท่าตูม
ท่าตูม
เขตอำเภอท่าตูม
โอ้ครับกู้ชีพกู้ภัยนะครับ พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่สัญจรก็ ลงมาดูนะครับ ลงมาดู มาดูกัน อ๋อ
ญาติคนเจ็บ
คนขับเป็นเป็น
ญาติญาติคนขับ
โอ้คนขับเหรอครับ
กับบ้านญาติคนขับ
อ๋อครับ
ทั้งหมด
ล้อหลังก็ระเบิดเนาะ คนขับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับพี่ โอ้ครับ คนนี้คนขับเหรอครับ
นี่ค่ะ
โอ้ครับไม่เป็นไร
แม่งโคตรโชคดีเลยอ่ะ
โชคดีนะครับ
อ่ะ
ดูรถเมื่อกี้
จริง
โชคดี
เห็นรถแล้ว
ผมก็ตกใจเลยเมื่อวานเห็นเห็นรถนะครับ
โอ้รถตายทำไมเจ๊ คนน่ะ
โอ้
อืมครับ
จริง
เห็นรถแล้วตกใจเมื่อกี้
เออถูกจ้ะ
ครับ
สั่นเลย
ดูสภาพรถนะครับ
เออเละเลยเจ๊
ก็ยังถือว่า
นี่ไอ้น้องมึงโคตรโชคดีเลยว่ะ
นั่นแหละ
จริง
มาคนเดียวเหรอครับ ครับมาคนเดียวเนาะ
ไอ้จริงไหมครับแฟนเปล่า
มาคนเดียวค่ะคนเดียวค่ะ
อ๋อนักข่าวถามเออนักข่าวเนี่ยนักข่าวถาม
อ๋อมาคนเดียว อ๋อ
ตอบนักข่าวด้วยครับเพื่อ
โอ้รถรถแบบยับเลยแบบมันบอกถ้าจำไม่ผิดบอกมันเหินมาจากฝั่งนู้นหรือเปล่า
เนี่ยฝั่งนั้นก็เป็นคนขับกระบะใช่ไหม
โอ้คนคนคู่กรณี
อ๋อคู่กรณีเนาะ
ครับครับรถนี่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 รถรถมัน
โอ้เป็นคู่กรณีนะครับ
อ่าครับครับครับ
อ๋อ โอ้ครับ
คู่กรณีของเจ๊นะทะเบียนนี่นี่นี่
อ๋อครับ ฝั่งหนึ่งก็เป็นกระบะนะครับคุณผู้ชมอยู่ฝั่งนั้น อืม คู่กรณีนะครับคุณผู้ชม ทะเบียน บบแปดห้าหกสามนครปฐมนะครับ โอ้
แล้วชนแล้วไอ้นี่ข้ามเกาะมาเลยมั้ง
ครับ อ๋อ
ครับ
โอ้ ก็คือมามามาเลนเดียวกันเหรอครับ
คันนั้นน่ะชนท้าย
อ๋อ
ทำไมจะขับเร็วขนาด
อ๋อ ก็เหาะมาเลยนะครับคุณผู้ชมเหาะมาเลนหนึ่ง มาดูสภาพนะครับมาดูสภาพ
ใช่ครับ
มาดูสภาพครับโอ้
โอ้สภาพไปเยอะ
ครับเป็น อีซูซุนะครับ
อีซู อีซูอีซูมังกร
ทีดากอนเหรอครับ
ดากอน ดากอนดากอน
อ๋อดากอนนะครับ
อีซูดากอน
เจอเมื่อด้าสอย
เจอมาด้าสอย
มาด้าสวยตูด
โอ้ครับ
แล้วไม่รู้ว่ามาด้าไปยังไงไม่รู้นะนี่แต่ไป
ที เอฟอาร์ หรือเปล่าครับเนี่ย ที เอฟ อาร์
แต่นี่แกกลับรถแกบอกว่าแกกลับรถ แต่ผู้หญิงแกบอกว่าแกมาเร็ว
โอ
อ๋อ
้ เอาไม่อยู่
เนี่ยครับเหตุเกิด ก็ เห็น พี่ๆที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็เล่าให้ฟังว่า เป็นอ่ามาสด้านะครับเก๋งมาสด้า ชนท้ายนะครับ ชนชนท้ายอีซู บอใบไม้บอใบไม้แปดห้าหกสาม
บอไม้เป็ดห้าเป็ดห้าหกสาม
แปดห้าหกสามนะครับงวดนี้อาจจะ
อาจจะถูก
อาจจะถูกก็ได้นะครับหรือว่าถูกกินหรือถูก
แต่รถเก๋งไม่รู้ทะเบียนอะไร
นะครับ อ่านะฮะฝากฝั่งหนึ่งนะครับ คนขับไม่เป็นไรนะครับคนขับไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามีพระดีนะครับ ดี ครับดูทางหน้า ทางหน้าหน้า ผู้ชม ครับเหตุเกิดเกิดขึ้นได้ทุก วินาทีนะครับ ครับ นะครับกู้ชีพกู้ภัยพี่ๆก็มาช่วยกันนะครับทั้งพี่ๆเจ้าที่ตำรวจนะครับ โอ้ต้องดึงขึ้นมานะครับ โอ้ กู้ชีพกู้ภัยก็มากันนะครับ Rescue ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนบริเวณ ถือว่าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์เลยครับตรงนี้ <laughs> ตอนนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ สัญจร ออกมาจากตัวเมืองสุรินทร์เนี่ยถ้าทำเวลานิดนึงก็ประมาณสักยี่สิบห้านาทีก็ถึงนะครับ
เป็นเป็นไฟเลนเออเลนหนึ่งเลย
นะครับ ดูสภาพรถคู่กรณีฮะ คนขับว่าเป็นอย่างครับนะครับ
ข้ามเลนเลย
อืมนะครับ ก็คือเกิดเหตุเนี่ยทางฝั่งเข้าเมืองนะครับเกิดเหตุทางฝั่งเข้าเมือง ครับ พี่ๆกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ
นี่นี่นี่ผู้ขับปิกอัพนี่พี่
<coughs> ตอนนี้ก็มาช่วยกันนะครับช่วยกัน จะเอารถขึ้นนะครับ ผูกเลยครับเดี๋ยวมันหลุดครับ ผูกเลยผูกเลย ครับ
ใส่ใส่ใส่สเต้เบิ่งสเต้
ช่วยกันนะครับ เหตุเกิดนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ วันที่แปดนะครับ วันจันทร์ที่แปด มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คันนั้นเป็นมาสด้าครับ เก๋งมาสด้าสองครับ คุณผู้ชม โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโตโต้โสนแย้มครับ ขอบคุณครับ
บางเยอะกระตูนวะ แล้วแต่จางเซง
ครับตอนนี้ก็มีเกิดเหตุนะครับ รถอุบัติเหตุนะครับทะเบียน กไก่ต่อเต่า เจ็ดหนึ่งสี่แปดสุรินทร์ครับคุณผู้ชม ครับอยู่ถนน นะครับจอมพระท่าตูมครับ ก็ดูสภาพนะครับ ครับข้างใน โอ้ โอ้น่าจะชนสายไฟด้วยนะครับ
ฉายมากเลยครับ เรื่องไฟฉายมากเลย
เหตุเกิดนานยังครับพี่นี่ครับ ประมาณชั่วโมงครับหรือว่าเพิ่งเพิ่งเกิดครับ
เพิ่งเกิดเมื่อกี้เนี่ยครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้เลยครับ
โอ้ครับผม มีผู้บาดเจ็บมีอะไรไหมครับ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ไม่มีครับ
ฟัง
เขาไม่
กระบะก็ไม่เป็นไร
อ๋อสบะก็ไม่เป็นไรเนาะครับ โอ้รถเก๋งมาสด้านะครับ มีถุงลมนิรภัยทำงานเนาะครับ นะครับอันนี้อันนี้เขาเรียกว่าบ้านอะไรครับ
บ้านหนองยาง
บ้านหนองยางเหรอครับ
หนองยางตำบลเมืองเกต
ห่างจากท่าตูมประมาณกี่โลครับ
ประมาณ เจ็ดแปดโลครับ
โอ้ครับผมห่างจากท่าตูมประมาณ เจ็ดแปด โลนะครับคุณผู้ชม ครับกู้ชีพกู้ภัยครับเทศบาลเมืองแก่ครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นรถกระบะนะครับแต่ก็ไม่ไม่มีผู้บาดเจ็บ ดู สภาพเป็นยังไงบ้าง ก็มีร่องรอยนะครับ ร่องรอยเลย เป็นรถ Mazda สองนะครับ ก็ดีนะครับมี ผู้ขับขี่ปลอดภัยแต่ว่าสายเนี่ยน่าจะเป็นสายสายไฟฟ้าหรือเปล่าครับ
สายไฟฟ้า
สายไฟฟ้าเนาะ มีขาดด้วยครับพี่น่าจะไม่ขาดเนาะ
ไม่ขาดครับ
ไม่ขาดเนาะแต่หลุดเนาะ
มัน
แต่หลุดลง ครับ
ไปหมดเลยข้างหน้า
ไปหมดเลยเนาะสภาพข้างหน้านะครับถุงลมนิรภัยก็ ทำงานนะครับ เครื่องข้างด้านหน้า ยุบเข้าไป นะครับ ถุงลมนิรภัยก็ทำงานนะครับทำงาน ทำงานทั้งสองสองที่เนาะ
ทำงานทั้งสองทั้งซ้ายและขวา
ครับ ถือว่าก็ safe นะครับ safe เห็นว่าคนคนขับไม่ไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรเนาะ อ๋อ
ผมลมช่วย
อ๋อครับ เหตุเกิดประมาณกี่โมงครับพี่เนี่ย
เหตุเกิด ตั้งแต่เกิดมันก็ประมาณเกือบเกือบครึ่งชั่วโมงครับ
อ๋อครับผม <coughs> แล้วกระบะฝั่งนั้นทำทำไมอยู่ฝั่งนะครับหรือว่าข้ามเลน
ข้ามเลนข้ามเลน
อืมครับพาไปดูข้างหน้าได้ไหมครับ อุ้ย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 โอ้ยเนี่ยครับสายไฟ อืมครับผม โอ้ โอ้ครับ สภาพทางด้านหน้านะครับคุณผู้ชม อ๋อสภาพทางด้านหน้าอ๋อ
โอ้กระโปรง
อ๋อ ถือว่า ซุ้มล้อข้างนั้นอาจจะได้ซ่อม หม้อนงหม้อน้ำนิดหนึ่งดึงนิดหนึ่ง น่าจะได้ดึงสักนิดหนึ่งนะครับ กระจกก็เปลี่ยนน่าจะได้เปลี่ยนครับ อืม ครับคุณผู้ชมก็เตือนภัยกันนะครับอุบัติเหตุนะครับ เกิดได้นะครับก็
ยิ่งถนนกว้างยิ่งประกาศขับเร็ว
เนาะถนนกว้างยิ่งขับเร็วกันนะครับ อันนี้เหตุเกิดณหมู่บ้านอะไรครับชื่อบ้านอะไรครับ
บ้านหนองยาง หนองยาง
บ้านหนองยาง
หนองยาง
ท่าตูมนะครับ
ท่าตูม
ท่าตูม
เขตอำเภอท่าตูม
โอ้ครับกู้ชีพกู้ภัยนะครับ พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมานะครับที่สัญจรก็ ลงมาดูนะครับ ลงมาดู มาดูกัน
ญาติคนเจ็บ
คนขับเป็นเป็น
ญาติญาติคนขับข้างบน
โอ้ คนขับเหรอครับ
สภาพญาติคนขับ
อ๋อครับ
ข้างบน
ล้อหลังก็ระเบิดเนาะ คนขับเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงครับพี่ โอ้ครับ คนนี้คนขับเหรอครับ
นี่ค่ะ
โอ้ครับไม่เป็นไร
แม่งโคตรโชคดีเลยอ่ะ
โชคดีนะครับ
อ่ะ
ดูรถเมื่อกี้
จริง
โชคดี
เห็นรถแล้ว
ผมก็ตกใจเลยเมื่อวานเห็นเห็นรถนะครับ
โอ้รถลายทำไมเจ๊แต่คนน่ะ
โอ้
เอาคนนี้ก่อน
อืมครับ
จริง
เห็นรถแล้วตกใจเมื่อกี้
เออถูกจ้ะ
ครับ
สั่นเลย
ดูสภาพรถนะครับ
เออเละเลยเจ๊
ก็ยังถือว่า
นี่ไอ้น้องมึงโคตรโชคดีเลยว่ะ
นั่นแหละ
จริง
<coughs> มาคนเดียวเหรอครับ ครับมาคนเดียวเนาะ
ไอ้จริงมากับแฟนเปล่า
มาคนเดียวขับคนเดียวค่ะ
อ๋อนักข่าวถามเออนักข่าวเนี่ยนักข่าวถามว่าตอบนักข่าวด้วยครับเพื่อ
อ๋อมาคนเดียว อ๋อ
โอ้รถรถแบบยับเลยแบบมันบอกถ้าจำไม่ผิดบอกมันเหมือนมาจากฝั่งนู้น
เนี่ยฝั่งนั้นก็เป็นคนขับกระบะใช่ไหม
โอ้คู่คู่กรณี
อ๋อคู่กรณีเนาะ
ครับครับรถนี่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 รถรถกัน
โอ้เป็นคู่กรณีนะครับ
อ่าครับครับครับ
อ๋อ โอ้ครับ
คู่กรณีของเจ๊นะทะเบียนนี่นี่นี่
อ๋อครับ <coughs> ฝั่งหนึ่งก็เป็นกระบะนะครับคุณผู้ชมอยู่ฝั่งนั้น อืม
บอใบไม้สองตัว
คู่กรณีนะครับคุณผู้ชม ทะเบียน บบแปดห้าหกสามนครปฐมนะครับ
เก๋งคันนั้นมาเร็ว
โอ้
แล้วชนแล้วไอ้นี่ข้ามเกาะมาเลยมั้ง
ครับ
รถปิกอัพนี่ข้ามเกาะมา
อ๋อ
ครับ
โอ้ ก็คือมามามาเลนเดียวกันเหรอครับ
คันนั้นอ่ะชนท้าย
อ๋อ
ทำไมจะขับเร็วขนาดนั้น
อ๋อ ก็เหาะมาเลยนะครับคุณผู้ชมเหาะมาเลนหนึ่ง มาดูสภาพนะครับมาดูสภาพ
ใช่ครับ
มาดูสภาพครับโอ้
โอ้สภาพไปเยอะ
ครับเป็น อีซูซุนะครับ
อีซู อีซูอีซูมังกร
ทีดากอนเหรอครับ
ดากอน ดากอนดากอน
อ๋อดากอนนะครับ
อีซูดากอน
เจอไม่ได้สอย
เจอมาด้าสอย
มาด้าสวยตูด
โอ้ครับ
แล้วไม่รู้ว่ามาด้าไปยังไงไม่รู้นะนี่
ที เอฟ อาร์ หรือเปล่าครับเนี่ย ที เอฟ อาร์
แต่นี่แกขับรถแกบอกว่าแกขับรถ
น้องให้เขาหลุดมันจึงขึ้นเอาเอา
แต่ผู้หญิงแกบอกว่าแกมาเร็ว
โอ
อ๋อ
้ เอาไม่อยู่
เนี่ยครับเหตุเกิด ก็ เห็น พี่ๆที่อยู่ในเหตุการณ์นะครับก็เล่าให้ฟังว่า เป็นอ่ามาสด้านะครับเก๋งมาสด้า ชนท้ายนะครับ ชนชนท้ายอีซู บอใบไม้บอใบไม้แปดห้าหกสาม
บอไม้เป็ดห้าเป็ดห้าหกสาม
แปดห้าหกสามนะครับงวดนี้อาจจะ
อาจจะถูก
อาจจะถูกก็ได้นะครับหรือว่าถูกกินหรือถูก
แต่รถเก๋งไม่รู้ทะเบียนอะไร
นะครับ อ่านะฮะอีกฝากฝั่งหนึ่งนะครับ คนขับไม่เป็นไรนะครับคนขับไม่เป็นไรนะครับ ก็ถือว่ามีพระดีนะครับ ดี ครับดูทางหน้า ทางด้านหน้า ผู้ชม ครับเหตุเกิดเกิดขึ้นได้ทุก วินาทีนะครับ
อย่ามันควม
ครับ
อย่ามันควมแล้วก็ตอด
นะครับกู้ชีพกู้ภัยพี่ๆก็มาช่วยกันนะครับทั้ง พี่ๆ เจ้าที่ตำรวจนะครับ โอ้ต้องดึงขึ้นมานะครับ
เฮ้ยเราก็เคยไฟสามสี่ขั้นอยู่
โอ้ กู้ชีพกู้ภัยก็มากันนะครับ Rescue ครับตอนนี้ก็อยู่ที่ ถนนบริเวณ ถือว่าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์เลยครับตรงนี้ <laughs> ตอนนี้ถือว่าเป็นซูเปอร์ไฮเวย์เลยนะครับ สัญจร ออกมาจากตัวเมืองสุรินทร์เนี่ยถ้าทำเวลานิดนึงก็ประมาณสักยี่สิบห้านาทีก็ถึง
เป็นไฟเลนเอเลนหนึ่งเลย
นะครับ ดูสภาพรถคู่กรณีฮะ คนขับว่าเป็นอย่างครับนะครับ
พวกยังรถเต็มเลยเจ๊
ข้ามเลน
รถมีของข้างเลยข้างคุณทุกข้าง
อืมครับ ก็คือเกิดเหตุเนี่ยทางฝั่งเข้าเมืองนะครับเกิดเหตุทางฝั่งเข้าเมือง ครับ พี่ๆกู้ภัยก็มาช่วยกันนะครับ ก็ขับขี่ด้วยความปลอดภัยนะครับ
นี่นี่นี่ผู้ขับปิกอัพ
ตอนนี้ก็มาช่วยกันนะครับช่วยกัน จะเอารถขึ้นนะครับ ผูกเลยครับเดี๋ยวมันหลุดครับ ผูกเลยผูกเลย ครับ
ใส่ใส่ใส่สเต้บึงสเต้
ช่วยกันนะครับ เหตุเกิดนะครับที่จังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ วันที่แปดนะครับ วันจันทร์ที่แปด มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ คันนั้นเป็นมาสด้าครับ เก๋งมาสด้าสองครับ คุณผู้ชม โอเคครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับช่องโตโต้โสนแย้มครับ ขอบคุณครับ
โอ้บางเยอะกระตูนวะ แล้วแต่จางเซง